นั่ง ข้างศพ ผมนั่งลงบนที่นั่งชั้นประหยัดด้วยความเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ หลังจากผ่านการโดนฟ้องหย่าจากอดีตภรรยา ว่าผมเป็นพวกติดเหล้าและใช้ความรุนแรง ในที่สุด เธอก็ชนะ ได้ทรัพย์สินเกือบทั้งหมดไป นางตัวดีนั่น ทำผมแทบจะหมดตัว ทั้งที่ผมเป็นคนเดียวที่ทำงานงกๆเพื่อหาเงินมาให้เธอใช้ แค่การที่ผมได้มีช่วงเวลาดีๆกับตัวเองเพียงไม่กี่ชั่วโมง ในชีวิตแสนเฮงซวยของพนักงานเงินเดือน เธอกลับบอกว่าไม่อยากอยู่กับผม ผมเก็บกระเป๋า หวังว่าจะกลับไปตั้งตัวที่บ้านเกิดสักพัก หวังว่านี่จะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต ผมแทบไม่มีเงินเหลือเลย อย่างที่บอก แค่การจะเดินทางข้ามรัฐที่อยู่ไกลกันเกินหลายพันไมล์มีเพียงหนทางเดียวที่จะรวดเร็วที่สุด นั่นคือการขึ้นเครื่องบิน สายการบินเล็กๆที่จะพาผมกลับบ้านเกิดที่รายล้อมด้วยป่าเขาและทะเลสาบ ผมแทบรอไม่ไหวแล้ว แต่สิ่งหนึ่งเมื่อคุณบินในชั้นประหยัด นั่นคือคุณต้องนั่งเบียดเสียดกับผู้โดยสารคนอื่นๆแต่ผมก็ฉลาดพอที่จองที่นั่งที่ไม่มีใครเขาชอบกัน ที่นั่งแถวสุดท้ายติดห้องน้ำ ด้วยความเครียดที่สะสมมานานเป็นเดือน วิสกี้และวอดก้าสักขวดคงจะทำให้ผมนอนหลับได้ ขอโทษนะครับ ผมเรียกแอร์โฮสเตส หลังจากที่ดื่ม ในที่สุดร่างกายของผมก็ผ่อนคลาย และเริ่มเคลิบเคลิ้ม อาการปวดหัวเริ่มบรรเทาลง ทันใดนั้น ก็เหมือนมีแสงสีขาวสว่างวาบขึ้น มีเสียงโวยวายจากที่นั่งฝั่งหน้าทำให้ผมตื่นขึ้นมา ผมเห็นชายสูงวัยกำลังชักดิ้นชักงอ มือกุมไปที่หัวใจ ผู้โดยสารคนอื่นๆต่างให้ความสนใจเข้าไปมุงดูจนทำให้เกิดความวุ่นวาย ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะปิดผ้าม่านที่กั้นโซนเอาไว้ ผมจะเริ่มมึนๆและอยู่ไกลจากที่เกิดเหตุไม่ได้สนใจมันมากนัก เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาคงจัดการได้เองแหละผมคิด และผมก็หลับไป คุณครับ ผมตื่นขึ้นด้วยความงัวเงีย เสียงของเจ้าหน้าที่ชายหุ่นสูงใหญ่ยืนอยู่ข้างผม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อีกสองคนยืนอยู่ข้างหลัง พอดีเรามีเหตุน่าสลดใจนิดหน่อย ผู้โดยสารของเราคนนี้เพิ่งจากไปเพราะโรคประจำตัว และเที่ยวบินนี้ค่อนข้างจะเต็ม เราจึงไม่มีที่นั่งให้กับเขา อีกอย่าง ผู้โดยสารที่นั่งข้างผู้ชายคนนี้ ปฏิเสธที่จะไม่นั่งข้างร่างผู้เสียชีวิต เพราะรู้สึกไม่สบายใจ อาจจะมาขอความร่วมมือจากคุณ ให้เอาร่างของเขามานั่งไว้ข้างๆได้ไหมครับ เพราะว่าที่นั่งข้างๆคุณเป็นเพียงที่ว่างเดียวในเที่ยวบินนี้ ถ้าคุณตกลง เราจะตอบแทนด้วยบัตรกำนัลและตั๋วเครื่องบินไปกลับฟรี แม้มันจะฟังดูน่าขนลุกกับการที่ต้องมานั่งข้างศพ แต่ผมเองก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้น สำหรับผม ความตายคือเรื่องธรรมดา ไม่ว่าใครก็ต้องตาย แต่แก่ที่ถูกปิดหน้าอยู่ หรือว่าผมก็ต้องตายเข้าสักวัน แถมผมก็เคยเห็นศพมาก่อนตอนงานศพคุณยายและคุณปู่ของผม พวกเขานอนอย่างสงบในโลงไม้ ซึ่งมันไม่ได้ดูน่ากลัวเลย ได้สิครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณในการเสียสละครั้งนี้ เจ้าหน้าที่นำร่างของชายแก่คนนั้นไปนั่งที่นั่งริมสุดติดกระจก มีผ้าคลุมใบหน้าและส่วนล่าง มือของเขาวางไว้ที่ตัก ผมมองไปที่ร่างนั้นก่อนจะภาวนาในใจขอให้ชายคนนี้กลับสู่อ้อมกอดของพระเจ้า การเดินทางหลายชั่วโมงกับเพื่อนร่วมทางไร้ลมหายใจ มันฟังดูแปลกๆและก็น่ากลัว แต่ผมกลับทำตัวปกติ เพราะมีเพื่อนร่วมทางอีกมากมายพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน บางคนมาขอบคุณผม อวยพรผมให้กับการเสียสละครั้งนี้ จนกระทั่ง เวลาได้ล่วงเลยไป ฟ้าเริ่มมืด ไฟในห้องโดยสารสีเหลืองมนสลัว ผมหมดอะไรที่จะทำนอกจากนั่ง เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ผมได้อยู่ข้างๆศพนานขนาดนี้ ผมค่อยๆไล่มองลงไป จนถึงนิ้วมือของเขา มันขาวซีด บิดงอ ผมห้ามตัวเองไม่ได้ จะจินตนาการว่าเขาต้องเจ็บปวดมากแค่ไหนก่อนที่เขาจะตาย แต่ยิ่งสภาพของนิ้วยังขนาดนี้ ไม่อยากคิดว่าสภาพใบหน้าภายใต้ผ้าที่ปิดเอาไว้จะขนาดไหน ผมรู้สึกหนาว ไม่รู้เพราะอะไร และไม่อยากมองดูสภาพเหมือนหน้าขนลุกนี่ ผมจึงยกมือขอผ้าห่มอีกสองผืน ทันใดนั้น ผมรู้สึกว่าภายในเครื่องมันสั่นแปลกๆห้องเครื่องเริ่มสั่นไปมา ผู้โดยสารส่วนใหญ่เริ่มแตกตื่นกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ขอโทษนะครับ ผมขอแต่ไม่มีพนักงานคนไหนสนใจผม เพราะพวกเขามัวแต่ปลอบใจผู้โดยสารคนอื่นๆที่กำลังแตกตื่น
เรียนผู้โดยสารทุกท่าน ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่พายุหนัก ซึ่งกัปตันกำลังประเมินสถานการณ์ว่าจะบินต่อ หรือว่าจะวนกลับ ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบ
เมื่อผมดูแล้วว่าไม่เป็นผล ผมจึงทำใจ พยายามไม่มองไปที่มือคู่นั้น จิบเอาวิสกี้ที่เหลือออกมาดื่ม จนผมหลับไปอีกครั้ง เมื่อลืมตาขึ้นมา ทุกอย่างกลับมาสงบอีกครั้ง ผมมองรอบๆก็เห็นว่าผู้โดยสารทุกคน กำลังหลับอยู่ ไฟถูกหรี่ลงจนมืดกว่าเดิม ผมมองไปยังหน้าต่าง พยายามมองข้ามร่างไร้วิญญาณ มันมีแต่ความว่างเปล่า ในหัวของผม จินตนาการว่าเรากำลังอยู่เหนือมหาสมุทรอะไรสักอย่าง ที่ทั้งมืด และหนาวเย็น ความคิดนั้นทำให้ผมกลัว ผมจึงเอื้อมมือไปปิดหน้าต่าง เดี๋ยวก่อนนะ หน้าต่าง มันปิดตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หรอ แล้วใครเปิด ผมเริ่มสังเกตถึงความผิดปกติของร่างนี้ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม มืออันหงิกงอของเขา ยังอยู่ในสภาพเดิม ผ้าที่คลุมหัวยังเหมือนเดิม ส่วนล่างยังเหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือ มันมีริ้วรอยของผ้า ราวกับว่าศพนี้ ได้ขยับเล็กน้อย มันเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกที ผมทนไม่ไหวแล้ว ผมเอื้อมมือไปติดกระดุมเสื้อของเขาที่ถูกถอดออกตอนที่เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาล ผมติดจนมาถึงกระดุมบน ก็สังเกตเห็นรอยเลือดสีดำที่ติดอยู่บริเวณคอปก ทำให้นึกถึงเสียงหายใจเฮือกสุดท้ายที่ผมได้ยิน ผมหยิบชายผ้าที่คลุมส่วนล่างของเขาขึ้นมาคลุมที่ส่วนลำตัว แต่มือเจ้ากรรมมันไปเกี่ยวชายผ้าที่คลุมหัวเอาไว้จนหลุดออกมา และผมก็ต้องตกใจสุดขีด หัวของเขา หันไปทางหน้าต่าง ผมเห็นใบหน้าของเขาสะท้อนกับกระจก มันทั้งซีด เหี่ยวย่น และปากของเขามันอ้ากว้าง มันดูเหมือนไร้ชีวิต ยกเว้น ตา ดวงตาของเขาที่เปิดกว้าง กำลังจ้องมองท้องฟ้าอันดำมืด จู่ๆมันก็ขยับไปมาซ้ายทีขวาที ผมจ้องมองดวงตานั้นครึ่งนาที จนผมมั่นใจว่าผมไม่ได้คิดไปเองนั่นคุณทำอะไรนะ เสียงจากที่นั่งฝั่งตรงข้ามของผมดึงผมมาจากภวังค์ คุณไปยุ่งกับเขาทำไม เอากลับไปคุมเหมือนเดิมเลยนะให้เขาไปอย่างสงบ ตาของเขากำลังขยับ ผมว่าเขายังไม่ ผมหยุดพูด เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่กำลังจะพูดออกมา มันต้องเป็นสิ่งที่โง่เง่าที่สุดในโลก เสียงข้าวของล้มระเนระนาด เครื่องบินที่กำลังเกิดเหตุขัดข้อง ผู้โดยสารหลายคนหล่นจากที่นั่ง บางคนหัวกระแทก แก้วน้ำตกกระจัดกระจาย ทุกคนอยู่ในความโกลาหล
ผู้โดยสารทุกท่านโปรดนั่งอยู่กับที่ของตัวเอง รัดเข็มขัด เรากำลังมีเหตุขัดข้องเล็กน้อย เรากำลังพยายามแก้ไขปัญหาอยู่
เสียงประกาศจากเจ้าหน้าที่ เสียงของเขาดูสั่นๆผู้โดยสารคนนั้นเลิกสนใจผมและกลับมารัดเข็มขัด เธอหลับตาและสวดมนต์ แรงกระแทกทำให้ร่างนั้นชนเข้ากับที่นั่งข้างหน้า แต่หัวของเขายังหันไปยังทางเดิม มันบิดงอจนผมกลัวว่ามันจะหัก ผมดูมือของเขาอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าเขาตายจริงๆไม่เอานะ มีเจ้าหน้าที่หลายคนกับผู้โดยสารเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ไม่มีทางที่จะเป็นการเข้าใจผิดได้ แต่นั่น ยังไม่สามารถให้คำตอบเดียวที่มี ว่าทำไม ตาของเขายังกลอกไปมา ผมเคยได้ยินว่าเมื่อคนตายแล้วอาจจะมีการเส้นยึดได้ แต่มันเกิดขึ้นกับตาได้เหรอ ผมหยิบวิสกี้ที่เหลือกรอกไปอึกใหญ่ พยายามจะหลับให้ได้อีกครั้ง มันเกิดอะไรขึ้น ท้องฟ้าโปร่ง ไม่มีฝน แล้วทำไมถึงเกิดเหตุขัดข้องได้
แกมันห่วยไปกึก
เสียงจากใครบางคนเรียกชื่อผม มันเหมือนอยู่ใกล้ๆอะไรนะ แกน่าจะสั่งสอนนางนั่น ให้รู้ว่าใครใหญ่ เสียง มันมาจากร่างไร้วิญญาณที่นั่งอยู่ข้างผม คุณยังไม่ตายเหรอ คุณรู้ชื่อผมได้ยังไง ฉันรู้จักแกมากกว่านี้อีก รู้ว่าแก มันเป็นไอ้ขี้แพ้ หยุดนะ คอยก้มหัวคนอื่นเหยียบ ไอ้แค่ผู้หญิงคนเดียวแกยังคุมไม่อยู่ ผมแค่ไม่อยากทนไปมากกว่านี้แกยอมได้ยังไง ให้นางนั่น สร้างหลักฐานปลอมขึ้นมา สภาพอย่างแกเนี่ยเหรอ จะไปทำใครได้ แกมันก็แค่ไอ้ขี้แพ้ติดเหล้านะสมเพชพูด หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ แกน่าจะตายเหมือนพ่อแก ตายอย่างไร้เกียรติ จะว่าไป แกก็เหมือนพ่อแกไม่มีผิดเลย ฉันบอกให้หยุดพูด ใบหน้าของร่างนั้นยังคงหันไปทางหน้าต่าง เครื่องบินสั่นอีกครั้งและมีการกระแทกอย่างรุนแรง หน้ากากออกซิเจนตกลงมา เสียงกรีดร้องดังไปทั่ว ชีวิตของแกก็คงจะไร้ค่า ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน แกก็จะถูกเหยียบหัวให้จม แรงกระแทกทำให้หัวของตาแก่คนนั้นเหวี่ยงมาพิงที่ไหล่ผม ผมร้องเสียงหลง ดวงตาสีขาวโพลน เลือดไหลซึม ปากอ้ากว้าง ผมแทบไม่มีแรงจะผลักเขา ทำไม ไม่มีใครสนใจผมเลย มาเถอะนะ ฉันอยากจะออกไปจากที่แห่งซวยนี้ แกเอง ก็อยากจะออกไปจากชีวิตบัดซบนี้เหมือนกัน มาช่วยฉันพังกระจกหน้าต่างนี้ และหนีไปด้วยกัน ไปยังชีวิตใหม่ที่ดีกว่า ก่อนที่ร่างนั้นจะเหวี่ยงหัวไปฟาดเข้ากระจกสุดแรงจนเริ่มเกิดรอยร้าว หัวของเขาปูดโปนเป็นสีแดงแก้มม่วง เร็วเข้าสิ ช่วยฉันไอ้ขี้แพ้ ผมมองหาเจ้าหน้าที่ที่กำลังวุ่นอยู่ตรงส่วนหน้า เลือดของเขาสาดกระเซ็นไปทั่ว เขาเหวี่ยงหัวฟาดอยู่อย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า หยุดเถอะ หยุดสักที แกมันไอ้ขี้แพ้ แกมันไอ้ขี้แพ้ ร่างนั้นเบี่ยงหัวกระแทกกระจกสลับกระดาษทอไม่หยุด จนผมทนไม่ไหว ฉันไม่ใช่ไอ้ขี้แพ้ ผมกำหมัดซัดไปที่ใบหน้านั้นอย่างจัง ผมนั่งหลับตาและร้องไห้ ฉันไม่ใช่ไอ้ขี้แพ้ ฉันไม่ใช่ กล้าดียังไงมาพาฉันอย่างนั้น ฉันจะเป็นคนใหม่ ฉันจะเลิกเหล้า ฉันจะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง ชายแก่คนนั้นมองมาด้วยใบหน้าแหลกเละ เขายิ้มไปที่มุมปาก ก่อนที่จะหันกลับไปที่หน้าต่างอีกครั้ง ผมนั่งงงกับเหตุการณ์ทั้งหมด เสียงต่างๆเงียบลง แต่มีความวุ่นวาย ผมทนไม่ไหว อยากจะไปล้างหน้าสักหน่อย ผมลุกขึ้นเพื่อที่จะไปห้องน้ำ แต่ทำไม ผมถึงขยับตัวไม่ได้ ทำไมผมพูดไม่ได้ แขนขาเหมือนมีอะไรมาล็อกเอาไว้ และแสงสีขาว ก็สว่างวาบขึ้น ตื่นมาแล้วสิได้ตัวแสบ แกคนเดียวก็เรื่องวุ่นวายกันทั้งลำ ผมกำลังนั่งอยู่ในห้องสอบปากคำ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายนั่งอยู่ที่เก้าอี้ คุณตำรวจ มันเกิดอะไรขึ้น จับผมมาทำไม ทั้งสองมองหน้ากัน ทำไม ผมถึงเจ็บหัวอย่างนี้ นายน่ะก่อเรื่องขึ้น หลังจากที่ดื่มวิสกี้ นายก็สร้างแต่ความวุ่นวาย เอาหัวไปโขกกระจกหน้าต่างเครื่องบิน แถมยังต่อยคนแก่จนเกือบตาย คนแก่เหรอ ศพนั่น แสดงว่าเขายังไม่ตาย ศพอะไร คนที่นั่งข้างผมคือคุณตำรวจ เขาเป็นศพ เจ้าหน้าที่เอาศพมาวางไว้ข้างๆผมเพราะไม่มีที่นั่งไหนรับ พวกตำรวจหัวเราะ นายนี่ถ้าจะเพ้อไปใหญ่แล้วนะ ศพที่ไหนกัน ในนั้นมีแต่คนเป็นๆทั้งนั้น มีแต่นายคนเดียวน่ะสิบ้า เจ้าหน้าที่อีกคนยืนขึ้นเอาละเอาละพอได้แล้ว เราขอแจ้งข้อหานาย ฐานสร้างความวุ่นวายทำลายทรัพย์สินทำร้ายร่างกาย ถ้านายมีปัญญามาหาเงินประกันตัวชดใช้ค่าเสียหายก็เชิญ แต่ถ้าไม่มีก็ไปนอนโรงแรมของเราที่สถานีได้เลย หลังจากนอนในห้องขังมา 2-3 คืน แม่ของผมก็มาประกันตัวและจ่ายค่าเสียหายทั้งหมด เธอบ่นจนหูชามาตลอดทาง หลังจากนั้นผมก็รับการบำบัดอาการติดเหล้าและหางานเล็กๆทำในเมือง เหตุการณ์บนเครื่องในวันนั้น ผมยังคงไม่ลืม มันอาจจะฟังดูน่ากลัว แต่มันก็เหมือนผมได้ต่อสู้กับอีกตัวตนหนึ่ง ตัวตนที่ยอมแพ้กับทุกสิ่ง แต่ผมไม่ใช่คนขี้แพ้ และผมจะพิสูจน์ตัวเอง ผมจะเริ่มต้นใหม่